สวัสดีครับ พบกับครูเก่งในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรามาดูตัวชี้วัดกันนะครับ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ป หก ข้อที่เก้า หาผลหารของทศนิยมที่ตัวหารและผลหารเป็นทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่ง วันนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกัน การหารทศนิยม เมื่อตัวตั้งและตัวหารเป็นทศนิยม เราจะใช้วิธีการตั้งหารนะครับ โดยการเลื่อนจุดทศนิยม มาดูครับว่าทำได้อย่างไร วิธีการเลื่อนจุดทศนิยมครับ ให้เราเลื่อนจุดทศนิยมของตัวหาร ให้เป็นจำนวนนับ เวลาเลื่อนจุดนะครับ ให้เลื่อนทั้งตัวหารและตัวตั้งไปพร้อมๆกันและเท่าๆกัน จนตัวหารของเรานะครับ เป็นจำนวนนับปกติ จากนั้นครับ เราก็จะได้การหารที่เป็นทศนิยมกับจำนวนนับ แล้วเราก็นำมาหาผลลัพธ์โดยการตั้งหารสั้นหรือหารยาวก็ได้ครับ มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งครับ หกจุดห้าสี่ หาร ศูนย์จุดสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ก่อนอื่นครับเขียนวิธีทำก่อน ตรงนี้ครับ ไปดูครับตรงนี้ หกจุดห้าสี่ ครับ หารกับ ศูนย์จุดสอง สังเกตดูว่าตัวหารเราครับ ยังเป็นทศนิยม เราต้องทำการเลื่อนจุดครับ ของตัวหารเราให้เป็นจำนวนนับครับ แปลว่าตัวหารเราสังเกตด้วยดีครับ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งครับ เราก็เลื่อนจุดครับ ให้มาอยู่ด้านหลัง แปลว่าเราเลื่อนมาหนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นครับ ตัวตั้งเราก็ต้องเลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งด้วยครับ เห็นไหมครับ จากด้านหน้ามาอยู่ตรงนี้ครับ หมายความว่าตรงนี้ครับ หกจุดสี่ห้า หาร ศูนย์จุดสอง ก็จะกลายเป็น หกสิบห้าจุดสี่ หารด้วย สอง สอง จุดนี้นะครับ ก็คือ สองจุดศูนย์ ก็คือ สอง นั่นเองครับ เราก็นำมาเขียนครับ ก็คือ หกสิบห้าจุดสี่ ครับ ที่เราเลื่อนจุดแล้วนะครับ ก็หารด้วย สอง แบบนี้ครับ คราวนี้ครับ เวลาหารครับ หารจากหน้าไปหลังครับ หารทีละตัว ก่อนจะไปหารครับ การหารสั้นนะครับ เราก็ขีดเส้นใต้เลยครับ ตรงนี้ครับ สองเส้น เพราะการหารสั้นจะมีอยู่แค่นี้นะครับ ก่อนที่จะนำสองไปหารครับ ให้เราใส่จุดลงมาก่อนเลยครับ ให้ตรงกันนะครับ กับตัวตั้ง คราวนี้ครับ นำสองไปหารหกครับ หมายความว่าสองคูณอะไรได้หก สองคูณกับสาม ใส่สามครับ สองคูณสามได้หกพอดีเลย ต่อไปครับ นำสองไปหารห้า ก็คือครับ สองคูณอะไรได้ห้าครับ มีไหมครับ ไม่มี ใกล้เคียงสุดครับ ไม่เกินห้า ก็คือสองคูณสอง แล้วก็ใส่สองด้านล่างครับ สองคูณสองเราได้สี่ ใช่ไหมครับ ตรงนี้ห้าครับ เราขาดอีกหนึ่ง ตัวที่ขาดครับ ให้เราใส่ทดหนึ่งหน้าตัวถัดไปครับ ด้านหลัง ตรงเลขสี่ตรงนี้ครับ จะกลายเป็นเลขสิบสี่ ต่อไปครับ สองไปหารสิบสี่ครับ สองคูณอะไรได้สิบสี่ สองคูณกับเจ็ดก็ใส่เจ็ดลงมาครับพอดีเลยใช่ไหมครับกับสิบสี่ ดังนั้นครับตรงนี้ครับคำตอบเราก็จะได้แล้วครับก็คือ สามสิบสองจุดเจ็ด เป็นคำตอบของตัวอย่างแรกครับ พอจะเข้าใจไหมครับกับตัวอย่างที่หนึ่ง เรามาดูตัวอย่างที่สองต่อเลยนะครับ หกจุดสี่สี่แปด หาร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ก่อนอื่นครับเขียนวิธีทำก่อน คราวนี้ครับเราไปสังเกตครับว่าตัวตั้งเราครับก็สามตำแหน่งตัวหารเราก็สามตำแหน่งครับ ตรงนี้ครับเราต้องทำการเลื่อนจุดตัวหารครับก็คือตัวด้านหลังครับตัวหารตัวหน้าเรียกว่าตัวตั้งนะครับต้องเลื่อนจุดตรงนี้ครับให้ ตัวหารเราครับเป็นจำนวนนับปกติครับตรงนี้ครูเก่งก็จะเลื่อนได้มาสามตำแหน่งครับจากตรงนี้นะครับนับมาตรงนี้หนึ่ง สอง สามจุดตรงนี้ครับแปลว่าเลื่อนมาสามตัวดังนั้นครับตัวหน้าครับตัวตั้งก็ต้องเลื่อนมาสามตัวด้วยครับหนึ่ง สอง สามก็เลื่อนมาตรงนี้ครับก็อยู่หลังเลขแปด สังเกตดูครับจาก หกจุดสี่สี่แปด หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด ก็จะกลายเป็นตรงนี้ครับ หกพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ครับหารด้วยแปด เราก็นำมาเขียนหารสั้นครับเอาตัวนี้ครับที่เราเลื่อนจุดแล้วครับมาตั้งครับก็คือ หกพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ครับหารด้วยแปดตัวด้านหน้าครับ คราวนี้ครับตรงนี้ไม่มีจุดครับไม่เป็นไรครับ เราก็ทำการหารปกติครับขีดเส้นใต้ก่อนครับหารสั้นจะมีอยู่แค่นี้แหละครับ แปดครับไปหารหกหมายความว่าแปดคูณอะไรได้หก ไม่มีใช่ไหมครับเราก็ใส่ศูนย์ คราวนี้ครับเราก็มองเป็นเลขสองหลักครับก็คือเลขหกสิบสี่เมื่อกี้เลขหกเรายังไม่ได้หาค่าเลยนะครับ แปดคูณอะไรได้หกสิบสี่มีไหมครับมีครับใส่ได้เลยแปดคูณแปดได้หกสิบสี่เท่ากับตัวบนเลยครับจะไม่เหลือเศษ ต่อไปครับเอาแปดไปหารสี่ต่อครับ แปดคูณอะไรได้สี่มีไหมครับไม่มีก็ใส่ศูนย์ต่อไปครับมองเป็นเลขสองหลักครับก็คือมองเป็นเลขสี่สิบแปดต่อไปครับแปดคูณอะไรได้สี่สิบแปดครับมีไหมครับ มีใช่ไหมครับก็คือแปดคูณกับหกแล้วก็ใส่หกมาครับแปดคูณหกได้สี่สิบแปดเท่ากับตัวข้างบนนี้เลยครับพอดีเห็นไหมครับจะไม่มีเศษเหลือเลย ดังนั้นครับคำตอบของข้อนี้ก็จะได้แล้วครับก็คือแปดร้อยหก ศูนย์หน้าสุดตรงนี้ไม่ต้องใส่นะครับไม่มีค่านะครับตอบแค่ตรงนี้พอนะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อที่สามกันบ้างครับ หนึ่งจุดสอง หาร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเขียนวิธีทำก่อนเลยครับ สังเกตดูโจทย์ตรงนี้ครับสังเกตว่าตัวตั้งครับเป็นหนึ่งตำแหน่งแต่ตัวหารเป็นสามตำแหน่งครับ ตรงนี้ครับเราก็สามารถทำตัวตั้งตรงนี้ครับให้อยู่ในรูปของทศนิยมสามตำแหน่งได้ครับโดยการเติมศูนย์ไปสองตัวครับเพื่อง่ายๆแก่การเลื่อนจุดครับ คราวนี้ครับสังเกตดูว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก เราตรงนี้ครับเป็นทศนิยมสามตำแหน่งครับเราต้องเลื่อนจุดครับตรงนี้ให้ตรงนี้ครับเป็นเลขหกปกติครับก็คือเลื่อนมา สามตำแหน่งแปลว่าตัวหน้าก็เลื่อนด้วยครับสามตำแหน่งครับนับไปหนึ่ง สอง สามก็อยู่หลังเลขศูนย์สุดท้ายครับ หมายความว่า หนึ่งจุดสอง ตรงนี้ครับหารกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย หาร หก เราก็นำมาเขียนครับหารสั้นแล้วก็นำโจทย์มาเขียนครับตัวตั้งก็คือ หนึ่งพันสองร้อย หารกับ หก แบบนี้ครับตามปกติ ไม่มีจุดไม่เป็นไรครับต่อไปครับขีดเส้นใต้เรียบร้อยครับสองเส้น หกครับนำไปหารกับหนึ่ง หกคูณอะไรได้หนึ่งมีไหมครับไม่มีก็ใส่ศูนย์ครับมองเป็นเลขสองหลักครับคือเลขสิบสอง หกคูณอะไรได้สิบสองครับ หกคูณกับสองได้สิบสองพอดีเลยเห็นไหมครับ ไม่เหลือเศษก็ไม่ต้องใส่นะครับต่อไปหกคูณอะไรได้ศูนย์ครับไม่มีก็ใส่ศูนย์ต่อไปครับหกคูณอะไรได้ศูนย์อีกครับไม่มีใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ศูนย์นะครับดังนั้นครับคำตอบของข้อนี้ได้แล้วครับคือสองร้อยครับ ศูนย์หน้าสุดไม่ต้องใส่ครับเหมือนกับตัวอย่างที่สองเลยครับ ต่อไปครับเรามาดูตัวอย่างที่สี่กันครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สอง หาร ศูนย์จุดหนึ่งสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ สังเกตดูข้อนี้ครับตรงนี้เราก็สามารถเลื่อนจุดได้ตามปกติเลยครับก็คือมาดูตัวหลังก่อนครับก็คือตัวหารครับก็คือเลื่อนจุดตรงนี้เลื่อนมาให้อยู่หลังสุดครับให้กลายเป็นเลขสิบสองปกตินะครับ แปลว่าเลื่อนมาสองตำแหน่งครับหนึ่ง สองเห็นไหมครับตัวหน้าต้องเลื่อนมาสองตำแหน่งด้วยครับจากจุดตรงนี้ครับนับมาหนึ่ง สองแล้วก็ใส่จุดไว้ครับตรงนี้เห็นไหมครับตัวหน้าสุดนี้ก็หายไปแล้ว แล้วก็เขียนหารสั้นครับสังเกตดูว่าตัวหน้าสุดตรงนี้ครับเราก็จะเหลืออะไรครับ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดสี่สอง เราเขียนแค่ตัวเดียวพอครับก็คือ ศูนย์จุดสี่สอง ครับ หารด้วยอะไรครับเมื่อกี้เราเลื่อนจุดแล้วก็คือหารด้วยกับสิบสอง คราวนี้นะครับขีดเส้นใต้เรียบร้อยครับสองเส้นก่อนที่เราจะนำสิบสองไปหารครับสังเกตครับมีจุดใช่ไหมครับแล้วก็เขียนจุดให้ตรงกันก่อนครับ จะได้ไม่ลืมครับต่อไปครับนำสิบสองไปหารศูนย์ครับสิบสองคูณอะไรได้ศูนย์ไม่มีก็ใส่ศูนย์ครับ แล้วก็มองเป็นเลขสี่ตัวนี้ครับ สิบสองคูณอะไรได้สี่มีไหมครับไม่มีอีกครับเราก็ใส่ศูนย์ครับ คราวนี้เราก็มองเป็นเลขสี่สิบสอง สองตัวนี้ครับ สิบสองคูณอะไรได้สี่สิบสองครับ ก็ไม่มีใช่ไหมครับแต่มีใกล้เคียงครับสิบสองคูณอะไรที่ไม่เกินสี่สิบสองครับใกล้เคียงสิบสองมากสุดก็คือสิบสองคูณกับสามครับเราก็ใส่สาม สิบสองคูณสามได้สามสิบหก เราก็นำสี่สิบสองครับไปลบกับสามสิบหกที่เราได้เมื่อกี้ครับแปลว่าเราขาดอีกหกใช่ไหมครับเราจะใส่ข้างบนนี้ครับหกแต่ก่อนจะใส่หกครับให้เราเติมศูนย์ไว้ก่อนครับตรงนี้แล้วก็นำตัวที่เราลบกันเมื่อกี้ครับก็คือนำสี่สิบสองไปลบกับที่เราได้สามสิบหกครับก็จะเหลือหกตรงนี้ครับแปลว่าตรงนี้จากตรงนี้เลขศูนย์ครับกลายเป็นเลขหกสิบครับ เราก็นำสิบสองไปหารครับสิบสองคูณอะไรได้หกสิบครับคูณกับห้า เห็นไหมครับลงตัวพอดีเป๊ะเลยครับ หมายความว่าถ้าตรงนี้ครับถ้าเราเหลือเศษอีกครับแล้วก็เติมศูนย์ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหารลงตัว และจะได้คำตอบครับดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า เรามาดูตัวอย่างที่ห้าอีกสักข้อนะครับ สี่สิบหกจุดสามสองสามสาม หาร แปดจุดเจ็ดเก้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ คราวนี้ครับเรามาดูก่อนครับเราจะเลื่อนจุดได้อย่างไรครับสังเกตดูตัวหารครับ แปดจุดเจ็ดเก้า ตรงนี้ครับเราต้องเลื่อนจุดไปด้านหลังนะครับอย่าเลื่อนไปด้านหน้านะครับแปลว่าเราเลื่อนจุดตรงนี้ไปด้านหลังครับเลื่อนไปกี่ตำแหน่งครับหนึ่ง สองเลื่อนมาสองตำแหน่งครับ ตรงนี้จะกลายเป็นเลขแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าเห็นไหมครับกลายเป็นเลขจำนวนนับปกติแล้วแปลว่าตัวหลังครับ เราเลื่อนมาสองตำแหน่งตัวหน้าเราก็ต้องเลื่อนมาสองตำแหน่งด้วยครับจากตรงนี้ครับนับมาสองตัวครับหนึ่ง สองก็จะอยู่ตรงนี้ครับจุดเห็นไหมครับเลื่อนจุดมาอยู่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเลข สี่พันหกร้อยสามสิบสองจุดสามสาม แล้วก็เขียนหารสั้นครับแล้วก็นำตัวตั้งมาเขียนก่อนครับก็คือ สี่พันหกร้อยสามสิบสองจุดสามสาม ครับจุลภาคไม่ต้องใส่นะครับเดี๋ยวสับสนกับตัวจุดนี้นะครับหารด้วยตัวนี้ครับที่เราเลื่อนแล้วก็คือแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าตัวอย่างนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะครับอาจจะยากหน่อยนะครับคราวนี้ครับขีดเส้นใต้สองเส้นครับจุดเห็นไหมครับเราใส่ให้ตรงกันก่อนครับถ้ามีจุดนะครับ ต่อไปครับมาดูครับแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าครับไปหารสี่ก็หมายความว่าแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าครับคูณอะไรได้สี่ไม่มีใช่ไหมครับก็ใส่ศูนย์มองเป็นเลขสี่สิบหกครับแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณอะไรได้สี่สิบหกก็ไม่มีใช่ไหมครับก็ใส่ศูนย์อีกครับ แล้วก็มองเป็นเลขสามหลักครับคราวนี้ก็คือเลขสี่ร้อยหกสิบสาม ตรงนี้ครับตัวหารเราเป็นแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าครับไปหารสี่ร้อยหกสิบสามมีไหมครับไม่มีเราก็ใส่ศูนย์ คราวนี้เราก็มองเป็นสี่หลักก็คือ สี่พันหกร้อยสามสิบสอง หมายความว่าแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าเรานี่นะครับคูณอะไรครับได้ สี่พันหกร้อยสามสิบสอง เราไปดูวิธีการคิดครับ โจทย์เราเมื่อกี้ครับ สี่พันหกร้อยสามสิบสอง ใช่ไหมครับเราก็ไปดูว่าแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าเราครับคูณอะไรที่จะได้ สี่พันหกร้อยสามสิบสอง เราก็ไปคิดในสีกระดาษครับคูณเท่าไหร่ดีครับถ้าเราไล่ไปทีละตัวคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าคูณหกคูณเจ็ดคูณแปดคูณเก้าอาจจะเสียเวลาครับครูเก่งมีวิธีการคิดให้ครับให้เราสังเกตดูแปดตัวหน้านี้ครับ หมายความว่าตัวเลขอะไรครับที่ไปคูณแปดตัวหน้านี้ครับ แล้วได้ไม่เกินเลขสี่สิบหกครับ เห็นไหมครับหลักการคิดครับ หมายความว่าตรงนี้มีแล้วใช่ไหมครับในใจ ก็คือแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณกับห้าเห็นไหมครับเพราะห้าคูณแปดได้สี่สิบ แล้วก็เผื่อตัวทดด้วยนะครับ ถ้าเราเรียกหกได้ไหมครับหกก็ไม่ได้ถ้าหกไปคูณแปดเพราะหกคูณแปดได้สี่สิบแปดเกินสี่สิบหกใช่ไหมครับแปลว่าได้แค่ห้าแต่ถ้าหากเกิดห้ายังเกินนะครับเพราะเผื่อตัวทดไปด้วยเหลือสี่ครับได้แน่นอนครับ หมายความว่าข้อนี้คูณห้านะครับ คราวนี้เราก็ไปคูณปกติครับเอาห้าไปคูณเก้าได้สี่สิบห้าใส่ห้าทดสี่ ห้า เจ็ด สามสิบห้าบวกอีกสี่เป็นสามสิบเก้าใส่เก้าทดสาม ห้าคูณแปดได้สี่สิบ บวกอีกสามได้สี่สิบสาม หมายความว่าตรงนี้ครับเราจะได้ สี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า ครับที่มีค่าใกล้เคียงกับ สี่พันหกร้อยสามสิบสอง มากที่สุดครับก็คือคูณกับห้านั่นเองครับ ตรงนี้ครับก็คือแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วครับก็คือคูณกับห้าครับแล้วก็ใส่ห้าครับเราก็นำตรงนี้ครับตัวที่ สี่พันหกร้อยสามสิบสอง ครับเอาไปลบกับที่ตัวเราได้ครับก็คือ สี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า ครับ เราก็ทำการลบปกติครับดูสิครับว่าเหลือเศษเท่าไหร่ครับ ตรงนี้จะเหลือเศษสองร้อยสามสิบเจ็ดครับ ให้นำเศษตัวที่เหลือนี้ครับมาใส่ตรงนี้ครับใส่หน้าตัวถัดไปครับที่เราจะหาคือใส่หน้าตรงเลขสามครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเลข สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ เราก็นำแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าตรงนี้ครับ ไปหาร สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ครับก็คือแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณอะไรได้ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ คิดเหมือนตอนแรกเลยครับที่เราหาตรงนี้ครับจำได้ไหมครับ ตรงนี้ ได้แล้วครับครูเก่งก็คือได้เท่ากับสองครับก็คือแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าครับไปคูณกับสองนะครับ อาจจะไม่ได้เท่ากับตรงนี้นะครับแต่ใกล้เคียงมากที่สุดครับแล้วก็นำจากตัวตรงนี้ครับ เอาไปลบกับตัวที่เราได้ครับก็คือแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าที่เราคูณกับสองครับก็คือได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด เราก็นำมาลบกันครับตรงนี้ ก็จะเหลือครับหกร้อยสิบห้าครับ เราก็นำตัวหกร้อยสิบห้าตัวที่เหลือครับไปใส่หน้าตัวถัดไปครับตัวที่เราจะหาครับตรงหน้าเลขสามตัวนี้ครับ ตัวเลขสามตัวนี้ครับของเราก็จะกลายเป็นเลข หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ครับ คราวนี้ครับเราก็นำแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าครับไปหาร หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ครับหมายความว่าแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าครับคูณอะไรได้ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ครับ คิดเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ครูเก่งคูณกับเจ็ดครับ ลงตัวพอดีเลยครับก็คือแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าครับคูณกับเจ็ดได้ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ลงตัวพอดี เห็นไหมครับดังนั้นครับคำตอบของข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าจุดสองเจ็ด ครับศูนย์ด้านหน้านี้ครับไม่ต้องมาใส่ครับไม่มีค่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับตัวอย่างห้าข้อครับพอจะเข้าใจไหมครับ เรามาสรุปบทเรียนครับ การหารทศนิยมครับเมื่อตัวตั้งและตัวหารเป็นทศนิยมครับเราสามารถทำได้โดยการเลื่อนจุดทศนิยมครับของตัวหารให้เป็นจำนวนนับ เวลาเลื่อนจุดนะครับให้เลื่อนตัวตั้งไปด้วยนะครับเลื่อนให้เท่าๆกัน โดยดูตัวหารเป็นหลักนะครับเวลาเลื่อนจุดแล้วเราก็หาผลลัพธ์ได้โดยการตั้งหารสั้นครับหรือหารยาวก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดของนักเรียนครับ สำหรับวันนี้ครูเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ